ทักทายสบายดีสวัสดีครับนะ SanMinifarm ครับนะโอ้ช่วงนี้ เจอติดงาน ฌาปนกิจแน่เรื่องเวียกงานแน่ครับแล้วเรื่องอาจจะ เฮ้ย บ่ว่างปานใดครับเลยครั้งขวางช่วงตัดใบเขาไป เอ้ย เอ้ยไป คลิปกับขาดขาดนี่หายครับนะต้องขออภัยนะครับนะ วันนี้ก็เฮ้ย ไปดิ ฝนลงในสองมือแล้วครับเนาะ ฝนลงเพราะหญ้าปงหญ้างอกนะครับเนาะแต่ว่าน้ำก็ไข่ก็บ่มีอยู่ครับเนาะ นิดๆน้อยๆครับบริเวณนี้มันเป็นน้ำจากหมู่บ้านไหลลงมาอาจจะ หนาแน่นนะครับเนาะอาจจะมีน้ำแน่อยู่แต่ว่าส่วนอื่นนี่ แค่ซุ่มหนาดินซื่อๆครับเนาะ ก็ไข่ก็บ่มีครับเนาะเพราะว่า การทำนาของ ทางโซนนี้เนาะทางตรงกุลาสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนี่ เป็นหน้าปีเป็นหลักครับนะหน้าปรังกะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับเนาะจะใส่เป็นเขาเหนียวหรือว่าเขา พวกเขาอายุสามเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่านี่ครับนะ เก้าสิบวันนะเฮ้ย ก็บ่ค่อยได้ออกมาปานใดครับนะก็เลยเป็นสีครับนะของเขาแม่แหลกค้างหลายมือเมื่อกี้ว่าจะถ่าย ควายเห่า <laughs> จก กล่องออกมาเศร้าหาวแล้วครับเพิ่นไปพุ่นแล้วเมื่อกี้อยู่น้ำก้นครับ แล่นแป๊บเดียวมาหอดพี่เลยครับวิ่งแป๊บเดียวมาหอดงัวเลยนะเอาในภาพก็เอาออกไปก่อน นะโอ้นี่ท่านได้ฉีดยา ให้ คุณบ้านนะครับยาถ่ายพยาธิเนาะ ว่า ว่าให้เพิ่นไข้ขาแข็งนี่ครับยังก็มีเห็บมาแน่ครับนะ เอ่อจะต้อง ใส่ยาอย่างอื่นแทนครับนะเพราะมันนี่ก็ บ่ได้มาอยู่น้ำงัวปานใดครับเนาะไปติดภารกิจงานฌาปนกิจเนี่ยพ่อใหญ่แล้วก็ เพิ่งจะเสร็จเมื่อวานไป ช่วงหนึ่งครับช่วงหนึ่งเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะมีอีกนะแจกข้าวจักหน่อยนะ อาจจะ บ่ขาดละมั้งครับนะ <laughs> ถ้าบ่มีภารกิจก็อาจจะมีต่อเนื่องอยู่ครับนะครับคลิปช่วงนี้ก็ มื้อนี้ก็ ย่านฝนฟ้ามานำเอ้าอย่ามาอย่ามาเออย่านฝนฟ้ามาลงมานำอาจจะบ่มีคลิปเก็บให้ ทุกท่านที่เขามารับชมถ่ารับชมเนาะ ก็เป็นนี่แหละครับนะปล่อยออกมา มาเจอแม่แหล่พอดีนะเจอควายแม่แหล่ เอ่อมื้อนี้บ่ทันฮู้จุดหมายครับน่าจะไป เอ่อ น่าจะไป นาปรังนะครับเนาะ เช่นเคยเพราะว่า บ่อนอื่นเพิ่นเพิ่นบ่ชินนะเพิ่นไปบ่นั้นแล้วเพิ่นอยู่ดีครับเพิ่น เพิ่นมักตรงนั้นเพราะว่า เพิ่นได้พักผ่อนแล้วก็ เอาก็กว้างแน่อยู่ครับเนาะเลี้ยงสำหรับคอกเดียวได้อยู่ครับนะ เพิ่นเคยชินครับ ไปแล้ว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  แล้วแล้วลงไปทางล่างเอ้ยว่าไดล่ะเฮ้ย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  เออมันเป็นหยังดอกมันทันแก่ดอก มันบ่ปานใดดอก แต่บ่ตัวนั้น เอาครับอยากแล่นครับเอาเอาแล้วครับว่าแล้วครับนะ ขังโดนๆนี่อาการ ขังโดนเป็นสี่ครับ บ่ได้ออกกำลังกายครับอยากจะแล่นครับ งัวควายครับนะท่านอยู่คอกโดนสนุกปล่อยมานี่ อันดับแรกนี่ต้องเสือกห้อยมานำครับนะ เสือกห้อยมาก่อนครับนะถ้ามีเข้ามีถุงสะพายห้อยมาก่อนมาใส่กับมาสอง หรือว่าอยู่ทึ่งนาก็บ่ได้อีกนะ ต้องระวังครับนะ เจ้าแล่นเจ้าวิ่งนี่หลักๆนี่ มาครับหลักๆ กลับมาโอ้มันนี่มาทัดควายครับนะ ควายหลายนะมีควาย พอจำปากับมานะพอพ้นนะของสองว่าน ไปเตอนะแล้วก็ พอแนบกับมาแล้วก็ ออกมาพร้อม นี่แหละ หาวดีครับพวกมันแหละ บ่ได้ออกมาโดนครับ นี่เด้ไอดอนเฮานี่ ควายเพียกเฮานี่ ครับเนาะ เจ็บคอครับห้องใส่ตะงัวตะควายหลาย รัดมันซื่อ เออมันออกมาใหม่ ครับครั้งมือสองมือนี่ละ สิไปไสล่ะ คือบ่ไหลลงน้ำ
มันมันบ่ได้ปล่อยร่มมันละเปี้ยน ว่ายังมันคือกันแล้วนะสัน
ธรรมดาปกติ
เออมันหาวมันหาว
หาวตั้งงัวยังหาว
ไปลงข้างหน้าก็ได้บ่เลย
เรียนได้ก็ว่าท่านดอกถ้ามันเรียนนั่น <laughs> ว่าแต่ผู้ขาดี ผู้ขาดีก็แล้วว่าท่านด้วยกันนั่นแหละ งัวควายหาวครับนะฝนฟ้ามันเป็นอากาศ อากาศเป็นตะแลน โอ้ มี ให้มีคนเกี่ยวหญ้าให้ บ่ได้เกี่ยวแล้วว่าสิเกี่ยวอยู่หน้าก็
นี่ก็ไปเกี่ยวว่าท่านมาอยู่
เออ ของหน้าเจยเขาเกี่ยวเบิดแล้วบ่ เห็นไป โอ้ ไปตัดหน้าเฮาเด้อเพิ่นว่าโอ้ยแต่หน้าเจ้าของก็บ่มีปัญญาเอาอยู่ ว่าสิบ่มาเด้อมื้อนี้พัด มันขอกลมคือว่านั่นล่ะ
มาคือกันนั่นล่ะคอกคอกมันลงเหนือ มันเหม็นเฮา
เออควายเนาะเหม็น มันก็อยู่ใกล้คือว่าเราจะมันของในบ้าน ของในบ้านเป็นสั่นคือว่าล่ะ แม่สำราญลงแล้วครับเพิ่นครับ
ลงแล้วลงจ้าลงแล้ว โอ้นอนน้ำแล้ววัน
หนาวบ่นี้กันลงน้ำบ่
กาบ่มันหิวน้ำคิดน้ำนี่ละประมาณนี้ละ
เออลงกินน้ำ
เดี๋ยวก็กิน
ตามงัวไปก่อนครับเพิ่น ว่าสิบูหญ้าไปทางนี้ควายพัดตื่นนี่ครับเอ้า ทางนี้มันลมครับเหนียว พุ่นหมู่หนึงไปแล้วพุ่น
ไปเสมอบ่
ฮะ หัวตะปล่อย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไปสองมือวังได้ใด ผมบ่ได้ไป โอ้นอนแล้วครับเอาครับ เล่นกันกลางถนนเลยครับไม่เกรงกลัวเลยครับเอาเต็มที่เอา ไม่เกรงกลัวรถเหยียบเลยครับ เอาขอทีครับ มันมาขี้ต้มมันได้ท่าขี้ต้ม อากาศมันเป็นตาหาวอย่างวะ คึมๆในแลนอย่างดี อย่าไปใส่มาใส่ลงขนา สิกินกันก้มเถิน แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆอย่างไหนสิไปกินใส่ ครับว่าถ้าได้ว่าสิกัดหญ้าอยู่ครับเนาะแต่ย่างมานี่ คุณครับไปเรื่อยๆครับนะ คุณ ทางนี้ลงแล้วครับนะ บังครับเขาไปว่าได้ครับนี่ทางครับทางเล่ครับ มันเล่น น้ำผุนกันครับไม่แดงแดง ย่างอย่างเดียวครับนะ อย่าไปกินบนไดครับนะ เอามาย่างคือว่าจะนี่ ภาพถนนครับนะ สมัย สามสิบสี่สิบปีครับ เป็นจังซี่แหละครับคิดว่า แต่บ่ซ้ำนี่ครับว่าทีแรกก็นี่ครับ นี่ก็เป็นประมาณประมาณถนนถนนหลักๆก็จะอยู่จังซี่แหละครับนะ บ่มีหิน มีแต่โคลนมีแต่ ทรายแหน่ รองน้ำในถนนครับนะ นะกินน้ำครับน้ำฝน น้ำฝน พากันไปซ้าย แดงยางอย่างเดียวจักสิไปใส่ครับ สิได้อยู่บ่ครับมื้อนี้ ไปยางเบิ่งครับ เอ้ย ยางอย่างเดียวครับห้องใจบ่ตีงนะครับนะ จุดมุ่งหมายใส่บ่ครับ มันโดนเป็นครับนะไม่แดง โดนโดนพักหลังๆมานี่ อารมณ์หงุดหงิดง่ายหรือว่าเพิ่นจะ เป็นสัตว์กับบ่จักหรือครับเด้ออาการนี่ส่วนมากนะ โดยธรรมชาติของแม่แดงอ่ะลงล่ะ ลงกินล่ะ โดยธรรมชาตินี่ อาการเป็นสัตว์เพิ่นสิมาเนี่ยเพิ่นสิบ่อยู่ครับไปย่างเตลิดเตเลยครับ สำหรับแม่แดงเฮา อืมนี่ถือว่า อ่า บ่เห็นหุงแล้วครับจอมืดครับ แล้วก็ หันใจกัน ปั่น ทางเดียวเราจักรยานครับเนาะ ปั่นลุยขี่เล่น นี่ครับ เมื่อยแล้วครับเนาะ เอ้า คือมาเหลือหนึ่งครับนั่นของไม่เหลือ
ลงทางใต้ มาลงเหมือนยานเขาเขาชนมันมันก็แรงขึ้นมา
เอ้ามันบ่แม่นโซนข้อเดียวกันบ่ก็ซื้อออกมาซื้อเข้ามา ก็สิบ่ถือกัน
ซื้อมาใหม่แล้วมันบ่ใครถือกัน
โอ้สัมพอ ซื้อเขามาครับนะก็เลยปัญหาก็เลย นี่ครับนะ งามดีครับนะ หมดฝ้ายสาว ส่วน เอ้า แล่ไปแล้วครับแล่ไปแล้วครับแล่ไปแล้วครับแล่ไปหาเจ้าของแล้วครับ ไปแล้วครับระวังนะคนครับคนครับ เรียนนั่นทำไมแล่ไปแล้วครับ โอ้หมูอยู่นะ ขึ้นแล้ว ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางพูด มาจัดงัว ลงไปพูดลงไปพูด น้ำพุ่นน้ำพุ่น ครับสภาพเอา เอามาย่างครับเนาะหญ้าก็ เป็นใบเข่าเป็น อิหยังไป หญ้าในนาส่วนมากเป็นใบเข่าต้นเขาผสมหญ้าตัดหญ้า นะก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับสำหรับ ช่วงนี้ครับเนาะ หญ้าก็เริ่มจะงอกแล้วล่ะครับเนาะฝนตกมาสองมื้อแล้ว เริ่มจะสดชื่นขึ้นมาเนี่ยว่างั้นนี่เหี่ยวแห้ง อยู่ในคันนาก็ตายไปตัดเขามาให้งัวก็ ตัดบ่กล้าตัดปานใดครับเนาะ เขาเหี่ยงเกินไปครับย่านเพิ่นตายก็โชคดีครับฝนมาน้ำก้นนะช่วงที่ตัดไปก็สดชื่นขึ้นมาแน่ครับเนาะ มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิบ่ปล่อยแล้วครับเนาะแต่มื้ออื่นก็ภารกิจอีก ก็ว่าจะหาคลิปไว้ท่าจักหน่อยเฮ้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 ย แม่เจ้ยเฮ้ย วันนี้แม่เจ้ยสินำครับนะ เฮ้ย ไปน้ำหมู่ครับบุญโฮมเฮานี่ เหลือแยกไปแล้ว SanMinifarm ก็จะ ไปหน้าปังนะครับนะพุทธกะ ก็ได้พักผ่อนครับ ให้เพิ่นไปอยู่พุ่นนะอาจจะมีน้ำแช่เนี่ยเพิ่นบ่กินบ่ได้นะครับแต่ถือว่าได้ ย่างได้เดินครับเนาะเอ็กซ์ไซส์เพิ่นแล่นแล้วแล่นก็แล่นแล้ว แล่นก็แล่นแล้วเหลือแต่ย่างตัว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเห็นหมูบ่นั่น เลี้ยวหนีจากหมูจังไดนั่นเฮ้ย อ่ะอันนี้ครับไปละ ไป ไปดู ทางเลยทางเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไป อืม ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย เอาครับท่านี้วิบากแล้วครับนะ อาจจะ รู้สึก ติดขัดแล้วช่วงนี้ครับนะที่ดิน อาจจะเล่นก็เก่าถนนอ่ะนะ เป็นเหนียวนะ สำหรับวันนี้เขาพอๆกันทำนี้ทุกวันครับนะ อาจจะต้องใส่สองมือครับนะครับนะ นี่ครับ เป็นมันเป็นทรายพอกครับแล้วก็ มันจะลมนะครับนาแข็งอยู่แต่ว่ามันจะเป็นนานาข้างบนมันจะเป็นลมๆนิ่มๆนะ ปานบ่ไปครับนะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ